ป๊าดพี่น้องครับ
ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของอีหลาน้อยนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม โอ๊ย
จากปลายปากกาของอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังแห่งยุค
ค่ะ
คุณบิ๊กภูมิลินทร์
ค่ะ
โอ้โห เจ้าของผลงานเพลงที่ว่าแต่งล่าสุดเนาะ
ค่ะ
อ่า
ฮอยใจบั้งไฟแสนล่าสุด
แล้วก็ห้อยกอดผู้ยอดรวยสองเพลงล่าสุดที่กำลังดังกำลังเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้
อืม แม่น ค่ะ
และตอนนี้นะครับผมคุณบิ๊กภูมิลินทร์แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งเสร็จแล้ว
อืม ค่ะ
เขาได้ฟังแล้วเนาะอู้รู้สึกว่าขนลุก
อืม ได้ฟังแล้วโอ๊ย ค่ะ
ชอบ
แม่น
อ่ะแต่ก่อนหน้านี้หมู่บ้านนี่คุณบิ๊กภูมิลินทร์โพสต์มาจังได
ได้โพสต์เนาะจาก Facebook ของคุณบิ๊กภูมิลินทร์เนาะได้โพสต์ว่าใช้ความกลั่นกรองสุดๆเลยครับ
ครับ
เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอติดตามเลยมีท่อนประหารเหนือประหารไปอีก
My
นี่
God
เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องขา
ขนลุกเลยป้าแค่ฟังอันนี้กับขนลุก
อุ้ย
อันนี้บอสโจว่าจังไหนนี่
บอสโจว่าเมื่อวานบอสโจก็ได้โพสต์เนาะบอกว่าพ่อเพลงเสร็จแล้วปาสว่าสั่นปาสดังทะลุมิติอีกแล้วลูกเอ้ยก่อนล่ำจากมันสมองจากอาจารย์ผู้แต่งมาแรงแห่งยุค
อือฮึอืม อืม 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 อือฮึ
อาจารย์บิ๊กกุมารินทร์สุดจริงๆ มืออ่อนๆฟ้อนหวานๆ มีคำที่กินใจ ท่อนประหารให้ติดหูอีกแล้ว
อ่า อ่า
คาดว่าบ่เหลือทางหนึ่งมาแรงเร็วๆนี้ว่าสัน
แน่นอนผมเป็นประกันให้เลยแน่นอน
อืม แล้วก็มาอีกหนึ่งอ่ะ
ติดมาแรงแน่นอน
แล้วก็มาอีกหนึ่งโพสต์ติดกันเลยของของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะบอกว่าผลงานผลงานเพลงเอิญหักนางเอกน้อย
อืม ครับ อ่าอันนี้คือซื้อเพลงแล้วนะอ่าโอเค
ชื่อเพลงเอานะอ่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรอติดตามนะครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้นอุ๋งอิงก็ไปโพสต์
นี่นี่ล่ะ แมนนี่
อ่า
น้องอุ๋งอิงก็ได้มาได้ไปโพสต์อืม
นี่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 โพสต์โพสต์ไปสี่ครับ
ค่ะ
เอาไปใส่ละ
สักครู่หนึ่งนะพี่น้องเนาะนี
อ่าฮะอ่า
่ อ่าน้องอิงก็ได้โพสต์ว่าจาก Facebook น้องอุ๋งอิง รัตนพรเพชรบันแพงเนาะได้โพสต์บอกว่า
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์บิ๊กกุมารินและพ่อโจพ่อทนายเอที่ร่วมกันประพันธ์บทกลอนล่ำนี้ให้ลาเด้อจ้า
อืม
เร็วๆนี้กับกลอนล่ำเอิญหักนางเอกน้อย
อืม
ฝากติดตามอีหลานะเด้อจ้า
อื
ว่าสัน
ม
โอ้ย
อ่ะเป็นจังใดพอได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ล่ะนี่แหละที่อยากได้ยินเมื่อวานเราก็บอกไปได้เนาะเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องที่ว่าอ่าตอนแรกที่ว่าพ่อได้ฮู้แล้วว่าคุณบิ๊กภูมิลินทร์อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนี่ยจะแต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋ง
มา อืม อืม แมนแมนแมน อือหือ
เฮาก็แอบคาดหวังว่าเอ๊ะจะออกมาเป็นเพลงสไตล์ใดแนวใดแต่ว่าเฮาอ่ะยังมีความคาดหวังว่าเฮาเฮามักอุ๋งอิ๋งในช่วงที่อุ๋งอิ๋งล่ำ
แมนค่ะ ค่ะ แมนแมน
คืออยากให้น้องมี signature ตรงนี้นำ
แมนค่ะ
อ่ะเฮาฮู้แล้วล่ะว่าเพลงของน้องอ่ะที่ว่าผลิตออกมาโดยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแต่งโดยทนายเอกกิติศักดิ์แต่งโดยบอสโจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ที่ดีมีคุณภาพมากๆแต่ก็ยังคือพ่อได้ว่าปลายปากกาของคุณบิ๊กภูมิลินทร์เฮาก็แอบมีความหวังว่าเอ๊ะมันสิมีท่อนล่ำหรือว่าหยังที่ว่าแบบว่าเป็นที่จดจำบอเป็นเอกลักษณ์ของน้องบอแต่พอเผยออกมาแบบนี้เกินออกมาแบบนี้ว่าเป็นกลอนลำ
แมนค่ะ อือฮึ แมน แมนค่ะ
อืมเป็นกลอนลำ
แมน
แล้วก็มีท่อนประหารเหนือประหาร
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อืมมักหม่องนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ เฮาก็เลยเฮาก็เลยเฮาก็เลยอยากรู้ว่าประหารเหนือประหารนี่สิเป็นแนวใดเป็นจังใดอืม
ครับ อ่า อ่ะสีมีเพลงมาให้ฟังเด้อมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาฟังกันครับอุ๋งอิงดีใจครับที่ว่าได้ฟัง
อ่ะ มาฟังฟัง
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยอ่อนบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหานมาอายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลฟองนี่น้องรออายบ่เห็น
อืม
สิ้นใจเป็นใจน้องจนสั่นสายลมเบิน
มีเสียงดนตรีด้วยน่าเต้นนะ
นี่ล่ะ
อุ้ยมีท่อนนี้ชอบท่อนนี้จังขอฟังอีกรอบหนึ่งหน่อยนะอีกท่อนเนี้ยเวิร์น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 เนี่ย
เออเวิร์น
เนี่ย
เวิร์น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 
สิ้นใจเป็นใจน้องจนสั่นสายลมเบิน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 หนาวสะบัดมือถึงนั้น
นี่ถามเบิงโหลดเพลงนี่จะต้องเพลงที่แบบว่า
นี่ โอ้ย
อู้เพลงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้แน่นอนเอาเสือโหลดเอา
เสื้ออีหลีเสื้อคือกันพ่อได้ฟังแบบว่าแค่น้ำจิ้มเนี่ยแค่น้ำจิ้มแต่ยังบ่แน่บ่รู้ว่าอันนี้ท่อนเหนือประหารหรือเปล่าอาจจะเป็นฮุกฮุกให้ติดหูแต่ว่าท่อนเหนือประหารอาจจะยังไม่ปล่อย
อืม ครับ อือหือ เห็นว่ามีทอนอันนี้พร้อมฝ้าพาหางเป็ด
หางเป็ดศรีสะเกษอีหยังนี่ละมาฟัง
เออศรีสะเกษบ้านเฮาอีหยังเนี่ยศรีสะเกษบ้านนอกหรืออีหยังนี่ล่ะ
เออ ศรีสะเกษบ้านบ้านบ้านอีหยังนี่ละ
เดี๋ยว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 มันอาสิมีว่าเข้ามาฝ้าพาหางเป็ด
อืม อ่าศรีสะเกษบ้านนอกหรือบ้านนอกนี่ละอืม
อืม เออประมาณนี้แหละอ่ะอืม
นี่แหละ ฝ่าพาหางเป็ดศรีสะเกษบ้านนอกหรือบ้านนอกนี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ
อืมอืม
ก็ได้ฟังครับนี่แหละบ้าโจรู้สึกว่าตื่นเต้น
หรือหรือท่อนไหนคิดว่าท่อนไหนคิดว่าเป็นฝ้าพาหางเป็ดบ่ที่เป็นท่อนประหารหรือว่าอาท่อนเมื่อกี้เวิร์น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 สายลม
เวิร์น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 บ่น่าจะบ่คิดว่ายังบ่ประหาร
เวิร์นเวิร์นอาจจะเป็นท่อนฮุก
เป็นท่อนฮุกให้คนได้จดจำแต่ว่าท่อนประหารนี่จะต้องเป็นแบบว่าเสียงอาจจะแบบต้องใช้พลังเสียงหรือเป็นเป็นท่อนที่ร้องยากมากๆห้องและห้องยากแหมอืม
อ่า อือหือ อืม
นั่นล่ะ
อืมอ่ะต้องมารอฟังกัน
คิดว่านะส่วนโตนะส่วนโตคิดว่ายังบ่เป็นท่อนนี้แต่ท่อนเนี่ยจะเป็นท่อนที่ติดหูที่สุด
ครับ อืม แมน
เวิร์นเวอร์เวิร์นเวิร์นนี่เป็นฟอนเนาะ
อืม เป็นอันนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์บิวภูมิลินทร์
ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้แต่งเพลงให้คุณบิวใช่ไหม
ค่ะ
บิวจิตรชริยาเพลงหอยกอดภูยอดรวยอันนั้นกะเยอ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 ะเออเออก็เยอะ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 นั่นน่ะ
อ่า เนี่ยเยอะเนี่ยเยอะเนี่ยเยอะ เยอะอ่าพอมาห้อยใจบังไฟแสน
อือฮึ อ่ากะสิมา
อ่าละละลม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 ไม่ลมนะนะอืม
อ่า เออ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 อันนี้กะสิมาอย่างนะบางทีสายลมเวิร์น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 
เออ เวิร์น เวิร์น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 เออ
เออเอามีลุ้นนะ
อุ้ย พี่น้องอยากฟังแล้ว
มีลุ้นนะลุ้นมากตอนเนี้ย
เยินเยอะเยินเยอะลาลมเวิร์นเวิร์น
เออรอฟังรอฟัง
เนาะเวิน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 
อืม
อ่ะดีนะดีเนาะเออ
เนาะ แล้วเพลงอ่ะจะเป็นเพลงแบบว่าเป็นก่อนล่ำเป็นก่อนเต้ย
ค่ะ อือฮึ
แค่ฟังแค่เนี่ยบ่ได้มีดนตรีเฮายังรู้สึกว่าเฮายังอยากฟ้อน
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
อืม
ว่าสั้นอันนี้สื่อเพลงนะพี่น้องเอิ้นฮักนางเอกน้อย
อือหือ
อันนี้มาจากสื่อเพลงเขาก็ต้องไปล่อไปล่อฟังว่าในก่อนล่ำในเนื้อหาของเพลงสิเป็นจังใดแต่ว่าที่แน่ๆน่ะมีคำว่าฝ่าพายังก็หัวเป็ดศรีสะเกษบ้านเฮาบ้านบ้านน้องนี่อย่างนี้ละ
ครับ อือหือ หัวเป็ด ศรีสะเกษบ้านน้องบ้านบ้านน้องหรือบ้านเฮานี่ล่ะอืม
เออนี่ละประมาณนี้ละกะเวิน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 นี่ละพี่น้องนี่แหละเป็นน้ำจิ้มที่บอสโจได้เอามาให้เฮาได้ฟังกันเป็นไกด์เพลงที่โอ้ยอดใจรอบ่ไหวพี่น้องอีหลี
อ่า อืม อุ๋งอิงดีใจค่ะพ่อหูว่าได้อ่าอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์แต่งเพลงให้เพราะว่าเพลงกำลังเป็นกระแส
นี่ ค่ะ
เมื่อกี้เฮานางฟังอุ๋งอิงยังร้องเพลงนั้นเลยเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนเออ
ห้อยใจบางฟ้าแสน อืม เพราะว่าเขาเห็นน้อง cover บ่อยๆน้องอินชอบเอามาร้องเล่นๆไม่ว่าจะเป็นห้อยกอดผู้หยอดรวยอ่าห้อยใจบางไฟแสนไม่ว่าจะเป็นห้องมักเบิงเนาะในช่วงน้องแต่งหน้าอย่างนี้น้องสมัครร้องเพลงร้องหยังไปเรื่อยๆเนาะอืม
อืม แมน อืม ครับ อ่าแต่เพลงนั้นแต่เพลงอันห้อยกอดผู้ยอดรวยน่ะ น้องก็สิร้องได้เด้อ ไอ้เยินเยอะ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 เนี่ยกว่าน้องสิร้องได้
โอ้ เอ็นดู
บิวจิตรชริยาให้น้องฝึกอยู่ตั้งหลายเทื่อน้องก็ว่าคือร้องยากแท้ว่าซั่นมันว่าจังใดแน่มันมีคำจักคำเยินเยอะมันมีจักรอบจังซี่แหมอืม
เออ
สรุปตอนนี้ร้องได้แล้วนะอุ้งอิงร้องได้แล้ว
เก่งเก่งเขาเสื้อมันในน้องอูอิงอยู่เขาเสื้อมันในน้องอิงอยู่แย่ว่านี่แหละรอติดตามเวิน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 น้องๆนี่แหละโอ้ย
ครับ ครับผม อ่าอีหลีครับอุ้ย
ดีจัง มากอีกสักรอบดูอีกสักรอบได้บอ
ได้ อ่ะได้บอ
อีกสักรอบได้บอก่อนก่อนสิบจากลากันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อีกสักรอบอีกสักรอบขออีกสักรอบอีหลีพี่น้องรู้สึกชอบแหม <laughs>
เดินทางนั่งอีกหน่อย
นี่
อืม
<laughs> อีหลีพี่น้องพ่อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะพี่น้องเนาะเขาเห็นคลิปแล้วเขารู้สึกแล้วหน้าน้องอุ๋งอิงคือดีใจเนาะหน้าน้องดีใจตาฮักตาฮัก
อืม นี่นี่นี่
เคยนั่งทาน้อง
อ๋อมีจะเป็นกรเป็นกึ่นอันนี้ก่อนมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สายตาจนแขนขา
ฟังจะหน่อยครับ
เอาเต้ยเต้ย สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยอ่อนบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ ผู้เคยนั่งทาน้องขึ้นนานมาไอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลบ่ นี่เนาะเพราะอายบ่เห็น สิ้นใจเป็น ไม่ใจน้องสั่นสายลมเวิน เวิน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 
อ่า
เอ
นี่นะครับผมอ่ะขอบคุณคลิปจากช่อง
อ โอ้
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับผมขอบคุณคลิปจากช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ้งคลิปนี้นะครับผมที่บอโจออกมาลงนะเข้าไปเบิ้งได้นะครับ
ค่ะ
ที่หน้าช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่า
ค่ะ อืมอุ๊ยอยากฟังแล้วอืม
ครับอ่ะนี่แหละพี่น้องครับผมเมื่อนี้เฮาสองคนก็ได้มาอัปเดตข่าวสารนี่ล่ะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้เพลงใหม่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
สมกับที่รอคอยแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ถามมันเข้ามาตลอดว่าเพลงอุ๋งอิ๋งปานใดสิมาถามบอสโจแหม
ค่ะอือฮึ
ปานใดเพลงอุ๋งอิ๋งสิออกคนอื่นก็ออกเพลงกันมาแล้ว
อืม ค่ะ
มือสองมือที่แล้วก็นางเอกออมแอมเพิ่งปล่อยเพลงออกมาก็นั่นนี่ก็ของบอสโจฮักสาวเข้าแม่แอเนาะ
ค่ะ แมน ค่ะ ขับสาวข้าวแม่เอาพระเอกวัดศิวดลก็มาแล้ว
อ่า แมน อืมแล้วก็นั่นก็เป็น
นัทสุรศักดิ์ก่อนหน้านั้น
อ่า
อ่ามีนัทสุรศักดิ์มี
แล้วก็มีอัน
เอ่อ
มานะ
วานาเพชรบ้านแพ
อ่ามานะก็ออกมาแล้ว
ง แล้วก็มีอานันน้องอิหยังเกาะ
ชมพู่
ชมพู่เออสไนเดอร์แบนน่ะอืม
อ่าชมพู่ครับผมนี่และสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วเด้อพี่น้องเด้อรอฟังเพลงใหม่ได้เลยเร็วๆนี้
ค่ะ
รับรองว่าปังแน่นอนครับอ่าสุดท้ายเลยนะครับ
ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่สนามข้างเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีเพชรเกษม
ค่ะ
หกสิบห้า บางแคกทมนะครับวันที่
ค่ะ
เก้า ตุลาคมนะครับผมพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงแบบยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงจัดเต็มที่สุด
อือหืออืม ค่ะ แมน
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยที่สุดของที่สุดไปดูให้เห็นกับตาเลยพี่น้องครับโอเคครับอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ได้มาแจ้งข่าวสารดีๆนะครับให้
แมนค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันส่วนผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินสองคนด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ